ยินดีต้อนรับค่ะ เอารุ่นไหนดีคะ
อ้าว ออย ทำไมแกถึงเป็นพนักงานขายโทรศัพท์เนี้ย
อ๋อตั้งแต่เลิกกันไปนี่ชีวิตคุณตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอ
คุณลูกค้าต้องการดูรุ่นไหนดีคะ
นี่คุณ ตามเป็นไรออยตามเป็นสันนิบาตเหรอ
โอ๊ยเปล่าก็แฟนเก่าพาแฟนใหม่มาซื้อโทรศัพท์เนี่ย
โอ้ยนี่เนี่ยเดี๋ยวกูจัดการให้เดี๋ยวกูจัดการไม่ทราบว่าลูกค้าจะเอา iPhone รุ่นไหนดีคะสอง สิบสาม สิบสี่แต่สิบห้ามันยังไม่ได้ผลิตนะคะเดี๋ยวจะไปเอาจากองค์การนาซาให้
อ๋อตั้งแต่เลิกกันไปนี่ ถึงขั้นไปเอาทอมมาเป็นแฟนเลยเหรอ
นี่ที่นี่เขาร้านขายโทรศัพท์นะไม่ใช่ร้านแสะคนถ้าไม่ซื้อก็หลบไปค่ะ
เน่เจ้าของร้านอยู่ไหนไม่ทราบ ถึงไม่อบรมพนักงานกระจับกระจับแบบแกสองคน
นี่ เจหน้ามนคนเตี้ยจ๊ะพูดจาให้มันดีๆหน่อยจะเอารุ่นไหนมีทุกรุ่นเลือกมาเลยเนี่ย
เอา ไอโฟน สิบสี่ Pro Max อะมีปะ
สิบสี่เปไหม
ร้านเรามีทุกอย่างแหละค่ะต้องการสีอะไรคะ
จะเอาสีชมพูอะครับมีไหม
สีชมพูไปให้พ่อคุณผลิตเถอะค่ะ
วายแม่ค้าปากตลาดไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยเดี๋ยวนี้เลยนะร้านก็ใหญ่โตแต่ทำไมรับพนักงานปากหมาแบบเนี้ย
เดี๋ยวเจ้าของร้านก็มาค่ะเลือกได้เลยค่ะจะได้รีบขายจะได้รีบเชิญออกไป
หรือว่าจะซื้อหมดนี่เลยก็ได้นะคะเพราะว่าคุณรวยไม่ใช่เหรอ
ปากดีนักนะอีทอมเมียกูรวยกูจะเหมาหมดนี่ยังได้เลยใช่ไหมคะที่รัก
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะวันนั้นเธอพาแฟนมาซื้อ iPhone สิบสี่ สีขาวที่ร้านฉันนี่แต่เห็นว่ามากับน้องน้อง น้องอะไรสักอย่างนะน้อง
อ่ะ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 
อ่ะ
ไอ้เน็ตมึงหมาใคร
โอ้โอ้ย
ฮะ มึงซื้อให้ใคร
ไม่ได้ซื้อครับ
ตาเป็นไรอะพี่มันเรื่องจริงนี่เนาะ
โอ้ เจอเขาปวดท้องอ่ะพาพี่ไปเข้าน้ำหน่อยสินะ
คุณก็ไปเองสิคะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวนายพาไปเองไปไปคุณไปไปไป
เดี๋ยวเขามานะปวดท้องโอ้ปวดท้อง
มานี่มาเออนี่เฮ้ยนี่มันห้องน้ำจริงปะเนี่ย
เออนี่ค่าจ้างแล้วอย่าบอกเมียพี่นะว่าพี่พาเมียน้อยไปซื้อโทรศัพท์อ่ะ
สิบบาท โอเคสิบบาทไม่ก็เงิน แต่ ฮัลโหลพี่ออยเหรอเดี๋ยวบอก
เฮ้ย
อืม ร้อยหนึ่งโอเคพี่ออยเดี๋ยวค่อยคุยกันแค่นี้แหละ ค่อยเงียบปากได้หน่อยโอเคได้เลยอย่างไรก็ไปกันไปซื้อโทรศัพท์เงียบกิ๊บไปพี่พี่ไปไปไป
เชิญเลือกต่อได้เลยค่ะถ้าไม่เลือกก็เชิญออกไป นี่คุณเปิดอะไรให้ดูคนนี้
นิวเรากลับกันเถอะพอดีว่าผมท้องเสีย
อ้าวนี่คุณเลือกแล้วคุณจะไม่เอาเหรอ
ใช่ เลือกแล้วทำไมไม่ซื้ออ่ะเดี๋ยวคุณออยก็เล่นหรอก
ฮะว่าไงนะ คุณออยเหรอ
ใช่ฉันเจ้าของร้านโทรศัพท์นี้เองทำไมเหรอถ้าฉันแกะให้พวกคุณดูแล้วพวกคุณต้องเอานะคะ
ฉันไม่เชื่อสภาพแบบแกเป็นได้แค่กรรมกรละสิ
คุณนี่ว่าใครแฟนคุณนะกรรมกร
นี่คุณเนทคุณก็บอกไปสิว่าวันนั้นคุณพาแฟนใหม่มาซื้อ iPhone สิบสี่ ที่ร้านฉันอะ
ไอ้เน็ตมึงยังไงเนี่ยมึงพาใครมา
ไม่ไม่ใช่
แถมสวยกว่าคุณนิวด้วยนะคะ อ้าวคุณอ้อยสวัสดีค่ะ
พอดีว่าจะมาดู ไอ ยี่สิบ Pro Max อะค่ะ
ได้เลยค่ะคุณอ้อย
เอ้า พี่แนททำไมถึงมาอยู่ที่นี่อะไม่เห็นมาหาอ้อยบ้างเลยอ้อยรอจนเหี่ยวหมดแล้ว
อ้าวน้องอ้อย
เน็ตคุณรู้จักอีนี่ด้วยเหรอ
เออไม่ไม่รู้จัก
รู้จักกันดีเลยล่ะค่ะก็คนนี้แหละที่ฉันบอกว่ามาซื้อ iPhone สิบสี่ Pro Max ที่ร้านฉันอะ
ว้าย แกเป็นใคร ฉันเป็นแฟนเน็ต
ฉันก็เป็นแฟนเน็ตแกใช่ไหมที่แย่งพี่เนทไปจากฉันอะจะเอายังไง
เออพวกคุณสองคนใจเย็นนะครับผมขอทีนะ
ขอทีเหรอ
ขอทีเหรอ ได
ได้
้
เฮ้ยโอ๊ย
เอาเอา รบกวนคุณลูกค้าไปทะเลาะกันข้างนอกด้วยนะคะ
โอ้ไปก็ได้อีอ้อยมึงไปเคลียร์กูที่หน้าเซเว่นเลยนะ
มาสิกลัวที่ไหนอะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้คุณรอผมด้วย โอ๊ย
ฉันได้สมน้ำหน้าพวกที่ชอบดูถูกคนอื่น
ใช่ซอหัวไวมากเลยนะดูดิไล่พวกมันออกไปเต็ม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 เลย
มันแน่นอนอยู่แล้วฉันเนี่ยไม่ชอบคนที่ไม่รู้จักพอแล้วก็ไม่ชอบพวกที่ดูถูกคนอื่นแนนเราเก็บร้านกันดีกว่าวันนี้ขายโคตรดีเลยว่ะ
เออนี่ที่สำคัญนะเจ๊มันจ้างมาร้อยสิบบาทไม่ให้พูด เยี่ยม
เก่งมาก
เราไปกินโซดีกว่า
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ